ทั้งโลกล่มสลาย ความตายล้อมรอบ เชือกเส้นเดียวจะกำหนดชะตาทั้งครอบครัว Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย ผลงานจากเจ้าพ่อหนังเอาตัวรอดที่เคยฝากวินาทีระทึกมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดจากฆาตกรวิปลาสจาก The Hills Have Eyes หาทางรอดให้ทันก่อนหมดอากาศหายใจจากออกซิเจน เอาชีวิตให้รอด ก่อนจะโดนมันคลานขย้ำจาก Crawl ร่วมกับทีมสร้างแถวหน้าวงการหนังฮอลลีวูดนำโดย Shawn Levy เจ้าของผลงานฮิตถล่ม multiverse Deadpool and Wolverine ผนึกกำลังกับทีมผู้สร้างที่คอหนังไม่กังขาฝีมือ ผู้อยู่เบื้องหลังผลงานซีรีส์ฮิตทั้งโลกอย่าง Stranger Things จับมือร่วมกันอำนวยการสร้าง Never Let Go ออกมาเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระทึกขวัญ สยองลั่นทั้งโลก
That rope is your lifeline.
Never let go.
Say it.
Never let go.
ท่ามกลางโลกที่ล่มสลาย กลายเป็นดินแดนที่ล้อมรอบไปด้วยสัตว์ประหลาดและหายนะ แม่และลูกชายฝาแฝดต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดจากสิ่งชั่วร้ายจากโลกภายนอก ที่พร้อมเล่นงานทั้งครอบครัวแบบเอาตาย
One touch without a rope on is all it takes.
ทางเดียวที่จะอยู่ให้รอด คือต้องยึดมั่นในกฎต้องห้าม นั่นก็คือการผูกเชือกติดตัวกันไว้ตลอดเวลา หากเชือกหลุดจากตัวเมื่อไหร่ นั่นคือการตกเป็นเป้าหมายของพวกมัน Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์